หมายเลขยี่สิบวุฒิศักดิ์มูลมณีของพวกเขานะครับคือเน้นที่จะสร้างเด็กภายในจังหวัดขอนแก่นนะครับซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าทรัพยากรครับ
นี่ครับพิเชษสุโภเมืองนะครับ จริงๆ
ทีมบางกอก เอฟซี นะครับรอยเตอร์โมไรล่านะครับ
อยู่ในตึกสามร้อยเตียงนะครับ วันนี้มาตัดสินเกมที่สนามกีฬากลางจังหวัดขอนแก่นเกมเริ่มแล้วครับในครึ่งแรก เสื้อสีเหลืองครับขวาไปซ้ายทางจอที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่นี้เป็น แล้วก็ไปอยู่โอสถสภาล่าสุดมาอยู่บางกอกครับวรวสันต์เปิดซ้ายโค้งมาลูกนี้เจ้ามาร์คจับพลาดเอามาเข้าทางหลีทักได้กดยิงลูกนี้เรียบร้อย หนึ่งศูนย์ ครับ แม่ออกสตาร์ทนี่ต้องบอกว่าได้ประตูไวกว่าในเลกแรกที่เจอกันบ้านบางกอกชนะ เจ็ดสาม อีกนะครับ ตูที่พาทีมเลื่อนชั้นครับหลังจากนั้น
เกี่ยวไม่ติด
ไปอยู่ร้อยเอ็ดช่วงระยะหนึ่งยิงมาลูกนี้โดนชกออก ไม่มีใครเข้าไปได้ครับโดนเสมอภาคสี
เกี่ยวไม่ติดแต่ว่า บางกอกหาจังหวะเปิดเข้าไปครับ วินให้โอลอฟโยนมามีลีทักมงแล้วยิงจังหวะนี้ติดแล้วซ้ำอีกทีเรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์ครับ นิรันดร์ฤทธิ์เจริญสุขครับ
โอ้มีบทบาทกับเกมไม่เยอะครับ
โอ้โห
จังหวะนี้ต้องต้องชมจังหวะประสานงานสี่ ยังเล่นบอลคุกคิกกันหน้าปากประตูนี้อันตราย นี่ครับปิยวัฒน์นี่ เปิดมาให้โอรวสันต์ยิงเฉยครับดูหน้าและเรียบร้อย สามศูนย์ ครับเขาคนเดียวเลยครับจังหวะนี้ โอ้ ทำให้สกอร์มันขาดขึ้นไปครับแม่ปิยวัฒน์อินทรพิมพ์มีจังหวะปัญหาบางกอก เอฟซี บุกไปถล่มขอนแก่นถึงถิ่นครับ สามประตูเยอะครับ ในส่วนของทีมบางกอกเอฟ
เจอกันสี่นัด นับนับแมตช์นี้ด้วยนะครับซึ่ง